ดร.เหยิน Channel ช่องกีฬาน้องใหม่ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาอีกครั้งกับช่อง ดอกเตอร์เหยิน Channel ครับ พออินเตอร์มิลานครับกำลังจะคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาเนี่ยก็เริ่มมีการออกมาให้สัมภาษณ์ของพวกเหล่าบรรดาตำนานบรรดาพวกกูรูฟุตบอลทั้งหลายแหล่ครับเกี่ยวกับผลงานของอินเตอร์ครับที่ต้องปรับปรุงในฤดูกาลหน้าครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับก็เป็นการพูดกดดันครับให้อันโตนิโอคอนเต้เนี่ยปรับปรุงผลงานในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่านับตั้งแต่เข้ามารับงานคุมทีมงูใหญ่เนี่ยพวกเขาเนี่ยก็มีอันกระเด็นต้องตกรอบแบ่งกลุ่มอยู่ตลอดเลยครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านครับมารับชมรับฟังกันครับว่ามีใครแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างนะครับเชิญชมกันเลยครับสำหรับความคิดเห็นแรกนะครับเป็นคอมเมนต์ที่มาจากลุยจิกาลันโดนะครับถามว่าเขาเป็นใครนะครับเขาเนี่ยก็เป็นนักข่าวที่มีความสันทัดเป็นอย่างดีเลยครับเกี่ยวกับฟุตบอลอิตาลีนะครับเขาบอกนะครับว่าคอนเต้เนี่ยจำเป็นต้องทบทวนระบบของตัวเองครับเพื่อปรับปรุงผลงานในฟุตบอลยุโรปเนี่ยให้มันดีขึ้นครับไม่ใช่เล่นเกมลีกอย่างดุครับแต่ว่าพอออกไปเล่นนอกลีกเนี่ยกลับกลายเป็นทีมแจกแต้มให้กับชาวบ้านชาวช่องซะอย่างนั้นครับคอนเต้มีผลงานชิ้นโบแดงแล้วแหละเขาเข้ามาคุมอินเตอร์ในตอนที่ทีมมีคะแนนตามหลังยูเวนตุส 22 คะแนนเขาปรับทุกอย่างให้มันดีขึ้นทั้งนักเตะความมั่นใจและก็อันดับในลีกมันดีขึ้นหมดเลยแต่หลังจากเซเรียอาเมื่อคืนก่อนเราก็ได้มีโอกาสดูแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายซึ่งมันเป็นระดับที่แตกต่างออกไปเลยมันแทบจะเป็นอีกกีฬาชนิดหนึ่งเลยล่ะคอนเต้รู้เรื่องนี้เพราะเขามีประสบการณ์โชกโชนและในเกมยุโรปมันเป็นเรื่องของใครคุมเกมได้ทีมนั้นก็ชนะการให้สัมภาษณ์ของกาลันโดนะครับยิ่งทำให้อนาคตในบอลยุโรปของอินเตอร์เนี่ยน่าเป็นห่วงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าลำพังเนี่ยเกมเจอกับซาสซูโอโลนะครับอินเตอร์นะครับได้ชื่อเป็นทีมที่เหนือกว่านะครับอินเตอร์เนี่ยยังครองบอลได้เพียงแค่ 30% เท่านั้นครับแถมซาสซูโอโลนะครับก็ยังสร้างความปวดหัวให้กับอินเตอร์ได้ไม่น้อยครับและยิ่งบอลยุโรปนะครับที่มีทั้งเสือสิงห์กับทิงแรดเนี่ยจะเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นไม่ได้โดยเด็ดขาดครับนักข่าวอีกหนึ่งคนครับข่าวนี้มาจากกัลโช่ไมกาโต้นะครับอย่างสเตฟานโนอาเกรสตินะครับเขาไม่เห็นด้วยเลยครับกับการที่อินเตอร์เนี่ยมีความสุขนะครับกับการครองบอลได้ 30% ในเกมชนะซาสซูโอโลนะครับและอินเตอร์นะครับจำเป็นต้องมีนักเตะที่ดีกว่านี้ครับเพื่อเล่นฟุตบอลยุโรปในสไตล์ที่คอนเต้เนี่ยมีความคลั่งไคล้มากเป็นพิเศษคุณสามารถชนะได้ด้วยการเล่นเกมโต้กลับเหมือนกับที่เปแอสเชทำกับบาเยิร์นมิวนิคเมื่อวันก่อนแต่คุณต้องดุดันมากกว่าที่อินเตอร์กำลังเป็นอินเตอร์จำเป็นต้องคุมเกมให้ได้ด้วยการครองบอลแทนที่การใช้เทคนิคและความแข็งแกร่งของร่างกายมันไม่ใช่คำถามเรื่องศิลปะมันเป็นเรื่องของทัศนคติมันเป็นตัวของคอนเต้ที่จำเป็นต้องก้าวไปยังสเต็ปถัดไปสำหรับการคุมทีมสโมสรอันโตนิโอคว้าแชมป์ลีกได้ถึง 5 ครั้งในช่วง 7 ฤดูกาลที่ผ่านมาแต่เขาไม่เคยประสบความสำเร็จในแชมเปี้ยนลีกเลยและเอาจริงๆมันน่าผิดหวังอย่างมากซึ่งนี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ส่วนอันเดรีย สตรามัชโชนี่ครับอดีตโค้ชอินเตอร์เนี่ยนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ออกมากดดันคอนเต้ครับเกี่ยวกับวิธีการใช้งานเลาตาโร่ มาร์ติเนสรวมถึงโรเมลู ลูกากูนะครับที่เล่นเกมลีกเนี่ยเป็นเหมือนลูกสิงโตนะครับแต่ว่าพอออกไปเจอทีมต่างแดนเนี่ยทั้งคู่กลับกลายเป็นเหมือนลูกแมวครับและยังไปเปรียบเทียบกับคู่หูเดียโก้ มิลิโต้กับซามูเอล เอโต้ไม่ได้นะครับมิลิโต้กับเอโต้คือคู่กองหน้าที่ดีที่สุดที่ผมพูดไม่ใช่เรื่องเหตุผลของการยิงประตูเพราะก็มีอีกหลายคู่เหมือนกันที่มีสถิติสุดยอดแต่มันเป็นเพราะพวกเขาทั้งคู่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแถมยังได้ทริปเปิลแชมป์ด้วยพวกเขาสมควรอยู่อันดับหนึ่งใน list เพราะพวกเขาช่วยอินเตอร์ในการเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ส่วนลูกากูกับเลาตาโร่พวกเขาทั้งคู่กำลังระเบิดระเบ้อในเซเรียอาและพาอินเตอร์เข้าใกล้แชมป์สกูเดโตตอนนี้พวกเขาต้องพิสูจน์ตัวเองว่าสามารถสร้าง impact และลุ้นแชมเปี้ยนลีกได้ขณะที่ตำนานของอินเตอร์นะครับอย่างเอสเตบัน กัมบิอัสโซ่นะครับก็เป็นหนึ่งในคนที่ออกมาตั้งความหวังนะครับกับอินเตอร์ชุดนี้ของคอนเต้นะครับให้ปรับปรุงผลงานของอินเตอร์ให้ดีขึ้นครับโดยเขาหวังว่านะครับความสำเร็จในฤดูกาลนี้ของทีมครับจะต่อยอดไปยังฟุตบอลยุโรปฤดูกาลหน้าด้วยครับและเขาไม่แปลกใจนะครับที่ตอนนี้เนี่ยอินเตอร์ทำได้ไม่ดีครับในบอลยุโรปนะครับเพราะก่อนจะทำแบบนั้นได้เนี่ยต้องเป็นมหาอำนาจในบอลลีกสักก่อนครับขั้นแรกพวกเขาต้องเป็นมหาอำนาจในอิตาลีก่อนจากนั้นก็ค่อยพยายามและค่อยไปเล่นในบอลยุโรปมันยากนะกับการเริ่มต้นจากจบอันดับ 2 ในเซเรียอาและรองแชมป์ยูโรป้าลีกไปสู่การคว้าแชมป์สคูเดโต้พร้อมๆกับเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายแชมเปี้ยนลีกมันเป็นเรื่องของจิตใจซึ่งก็เหมือนกับเรื่องอื่นๆนั่นแหละอินเตอร์จะต้องทุ่มเททุกอย่างสำหรับเกมวันอาทิตย์เพราะไม่ได้แชมป์รายการใหญ่มานานมากแล้วเดี๋ยวต่อไปก็ค่อยไปทุ่มเทในแชมเปี้ยนลีกอีกรอบก็ยังได้เพราะแชมเปี้ยนลีกมันกำหนดให้คุณต้องทุ่มเทอย่างเต็มที่เพราะงั้นหากอินเตอร์คว้าแชมป์ได้ฤดูกาลนี้สเต็ปต่อไปบางทีก็คงต้องใส่เต็มที่กับทั้ง2รายการพวกเขาจำเป็นต้องเล่นเกมลีกแบบมั่นใจมากกว่าเดิมแล้วก็ค่อยทุ่มเททั้งหมดในเกมแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์แชมเปี้ยนลีกทำให้เห็นแล้วว่าหากฟอร์มของคุณไม่ดี 100% ตั้งแต่นัดแรกคุณจะมีปัญหาอย่างแน่นอนสำหรับฟุตบอลถ้วยใหญ่ของยุโรปแล้วครับนี่เนี่ยดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่สาวกอินเตอริสต้าครับคาดหวังอย่างมากเลยครับเพราะเงินครับก็ทุ่มไปมากมายมหาศาลครับรวมถึงค่าเหนื่อยเนี่ยก็ต้องจ่ายให้กับพวกแข้งมากประสบการณ์ครับจำนวนมากอีกถึงขั้นที่ว่าเนี่ยคอนเต้ครับยอมเดิมพันอนาคตของตัวเองนะครับด้วยการงัดข้อกับสโมสรมาแล้วนะครับแฟนบอลอินเตอร์ทุกท่านแหละครับคาดหวังยังไงกันบ้างครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้านะครับคิดว่าอินเตอร์เนี่ยควรจะไปถึงรอบไหนนะครับอย่าลืมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปกันด้วยนะครับในนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ